มอยู่นู่นมีคนขึ้นไป ทาสีซ่อมแซมครับ นี่คือหอนาฬิกา นนทบุรีครับ นี่ ยังไม่มีปลาสวายครับเดี๋ยวไปดูตรงท่าน้ำ โอ้อยู่ริมน้ำลมเย็นดีจังเลยครับ นี่ครับเขาจะมีงานอะไรไม่รู้ครับ มีงานอะไรแน่นอนแล้วก็มีโต๊ะมีอะไรมีซุ้ม เมื่อก่อนเราเคยไปซื้อไอ้ขนมปังตรงนี้แหละครับเขาวางขายอยู่ครับ น่าจะย้ายไปไว้ทางนู้นแล้วครับเดี๋ยวซื้อมาให้ปลาสวายครับ นี่ ไม่ค่อยมีนะครับ ต้องโยนขนมปังให้มันถึงจะออกจะขึ้นมาอย่างนี้ครับ นี่ครับเรือครับเรือมาแล้วเรือมาแล้วเรือ นี่ครับเรือมาเทียบท่าน้ำนนทบุรีครับ นี่ ต้องหาขนมปังมาโยนครับ ต้องมีขนมปังมาโยนถึงปลาสวายถึงจะขึ้นนะครับนี่ก็มีอยู่แต่ไม่เยอะครับ เราต้องโยนขนมปังให้มันถึงจะเยอะครับ เดี๋ยวเราต้องไปซื้อขนมปังมาก่อนครับ นี่เรือท่าน้ำนนท์ เรือเทียบท่าสมาร์ทเฟอร์รี่ ไปแล้วเรือเทียบ เรือเฟอร์รี่ไปแล้วเดี๋ยวก็เรือ ยาวกำลังมาเทียบท่าครับนี่มาแล้วครับ นี่ครับปลาสวายก็มีน้อยครับ ต้องมีขนมปังมาโยนครับถึงจะเยอะครับนี่ เดี๋ยวไป นี่ครับท่าน้ำนนทบุรีครับ ไปที่ไหนก็มีพวกเจ้านี่ นี่ครับท่าน้ำนนท์ครับ ทางนู้นก็ไปทางปากเกร็ดนะครับปากเกร็ดจะไปทางนู้น นี่ครับ ลมเย็นดีมากต้องยืนดีๆนะครับ นู่นเรือเฟอร์รี่ไปแล้ว ท่าน้ำนนทบุรีครับ อันนี้วันที่26นะครับ นี่แม่น้ำเจ้าพระยาครับจังหวัดนนท์ครับ ท่าน้ำนนทบุรีเดี๋ยวดูครับนี่ครับ นี่ครับ กรมเจ้าท่า นี่ก็มีป้ายอะไรครับป้าย เดินทางปลอดภัยทุกเทศกาลนะครับด้วยความห่วงใยกรมเจ้าท่าครับ นี่ครับ นะครับขึ้นรถลงเรือก็ขอให้ระมัดระวังนะครับ ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะครับ เรือมาอีกแล้วครับ เดี๋ยวเราจะรอดูปลาสวายครับ เราต้องเอาไอ้นี่มาโยนครับต้องเอาขนมปังมาโยนให้มันถึงจะขึ้นเยอะครับ นี่ครับก็มีอยู่ครับไม่เยอะนู่น เรือข้ามฝั่ง ท่าน้ำจังหวัดนนทบุรีครับนี่ ป้ายบอก30นี่เรือเฟอร์รี่ครับ เฟอร์รี่สมาร์ท มาแล้วมาเทียบท่าแล้วครับ ขอให้ทุกคนโชคดีปลอดภัยครับ คลิปนี้ก็จบเรื่องครับสวัสดีครับ โอ้โห นี่ครับ